ตัสสะ
สา
ภะคะวะโต
โต
อะระหะโต
โด
สัมมา
สัมมา
สัมพุท
สัมพุท
ธัสสะ
ธัสสะ
ภะคะวะโต
โต
อะระหะโต
โล
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
โต
อะระหะโต
โล
สัมมา
สัมมา
สัมพุท
สัมพุท
ธัสสะ
ธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
โต
อะระหะโต
โล
สัมมา
สัมมา
สัมพุท
สัมพุท
ธัสสะ
ธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
โต
อะระหะโต
โล
สัมมา
สัมมา
สัมพุท
สัมพุท
ธัสสะ
ธัสสะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ็ด
ปกปักรักษา
สา
เด็กหญิง
หญิง
ศิวรักษ์
สิวะ
กรสวัสดิ์
กวาด
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
คะแนน
มีปัญญาเฉลียวฉลา
วิชยา
ด มีจิตใจเมตตา
เจตา
ปกปักรักษา
ภาษา
ลูกเถิด
เถิด
สาธุ
ทุก
เอากราบสามที
สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สา
สาม
ม อ่ะ สาธุ
ทุก
อ่ะ เสร็จ